ในตอนนั้นก็ดูสว่าง รู้แนว โล่งเบาว่างไปหมดตอนนั้นก็เจอใจแท้ ที่มันเหมือนแบบของไม่มีอะไรเลย แม่ ก็สว่างวาบออกไปแต่นั่นก็ยังไม่ใช่ที่จะสุดนะ สว่างออกไปนี่ยังไม่สุดนะ จิตอวิชชาจิตผู้รู้ที่มีอวิชชาเต็มเหนี่ยวที่มันส่องสว่างออกไปเหลือเกิน ที่ยังจะต้องอาศัยใจสว่างนี่เห็นอาการตัวเองต่อไปเยอะๆอาการของใจ ไปเยอะๆไปอีกเป็นปัจจุบันไปอีก เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อนั้นเมื่อนี่เมื่อนั่นก็เอาอีกแล้วจะเอาเป็นของตัวเองอีกแล้วมีกูอีกแล้วมีของตัวเองอีกแล้วเข้าใจไหม พอมันดับไปอุ้ยสภาวะดำดับแต่ไม่กูไม่ดับไง สภาพธรรมดับความคิดดับทุกอย่างดับแต่กูนะไม่ดับ นะกูเนี่ยยังอยู่ ดับแล้ว นิ่งไหม ทำไมมันไม่สงบแล้ววะไม่คราวนี้ไม่กำหนดนะจะพยายามทำอะไรทุกอย่างเพื่อจะได้ความใสสว่างสงบแบบตอนแรกไม่ทิ้งเห็นไหมพอมันกลับเข้ามาทันทีเลย ไม่ทันก็เรียกว่าเนี่ย จิตไม่เท่าทันสภาพธรรมที่เกิดเพราะไปยึดติดสภาพธรรมในอดีตไปแล้ว ปัจจุบันธรรมเนี่ยไม่เอาแล้วที่เข้ามาให้คิดให้นึกให้ตรึกให้ตองวิตกวิจารเข้ามาให้เห็น เพราะไปยินดีกับของเก่าของปัจจุบันที่จะต้องขุดอีกที่เราอธิบายว่าขุดดินเมื่อไหร่ต้องเอาดินออกด้วยไม่ใช่ขุดแล้วขุดอีกก็ขุดลงไปแต่ดินก็ไม่เอาออกไงเอาแต่หลุมแต่ดินที่มันออกมาไม่ยอมทิ้งไงนึกออกไหม คือภาวนาธรรมแบบว่าภาวนาแบบสะสมทุกเรื่อง จะได้หลุมก็เอาดินทิ้งถึงจะได้ของหลุมที่ว่าง ใช่ไหม